โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ วันนี้พามาทำความรู้จักกับกฎหมายฉบับใหม่ที่กำลังจะออกมาใช้ในเร็ววันนี้หวังว่าถ้าผ่านสภาเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถใช้ได้ไม่สิ้นปีนี้ก็ต้นปีหน้าแน่นอนเป็นกฎหมายที่หลายคนรอคอย เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องของมลพิษเยอะมากๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ทางภาคเหนือเนี่ยโอ้โหหนักหนาสาหัสจริงๆกับการเจอปัญหาเรื่องฝุ่นควันที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะคะ วันนี้เราเลยมาที่กระทรวงสาธารณสุขมาขอความรู้กันนะคะ จากคุณหมอซึ่งทำงานอยู่ที่สำนักวิชาการสาธารณสุขสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ แล้วก็คุณหมอก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอากาศสะอาดด้วย เดี๋ยววันนี้วันนี้เรามาคุยกันกับคุณหมอวิรุณลิ้มสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของพรบอากาศสะอาดพูดสั้นๆกันแบบนี้กันละกัน ส่วนมากคนก็จะพูดเรื่องกฎหมายอากาศสะอาดพรบอากาศสะอาด
ได้ครับ
แต่ก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะมีสาระสำคัญอย่างไร มีผลต่อประชาชนอย่างไร และมันจะได้ใช้จริงเมื่อไหร่ เดี๋ยววันนี้อาจจะต้องรบกวนให้คุณหมอเพราะคุณหมอเป็นหนึ่งในคณะทำงานของกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเรื่องของกฎหมายฉบับนี้มีร่างกฎหมายหลายฉบับมาก
ครับ
จนเอามาควบรวมกันเหลือหนึ่งฉบับสุดท้ายที่ชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดอ่าซึ่งคุณหมอนี่แหละเป็นหนึ่งในทีมงานที่ทำอยู่ทีนี้ก่อนที่เราจะมาตรงนี้ว่าทำไมต้องมีกฎหมายฉบับนี้คะคุณหมอ
ใช่ครับ ครับผม เรา
ค่ะ
เป็นห่วงที่ว่าการหายใจของแต่ละคน
ค่ะ
ที่เอาอากาศเข้าไปเนี่ยก็จะมีอากาศที่มันปนเปื้อนมลพิษ
อืม
นะครับ จากเดิมเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องฝุ่นเป็นเรื่องหมอกควันที่มันดูสวยงามเนาะแต่ตอนหลังเนี่ยเราเริ่มเข้าใจว่ามันมีสารมลพิษโดยเฉพาะ
อ่าค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ทำให้คนเริ่มตื่นตัวโดยเฉพาะคนใน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ภาคเหนือ
ค่ะใช่
ที่เริ่มเห็นหลายคนเนี่ยมีผลกระทบสุขภาพ มีคนเป็นโรคนั้นโรคนี้มีคนพูดถึงเรื่องการเสียชีวิตด้วยมะเร็งเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยเราจึงมองว่าทำยังไงถึงจะได้มีอากาศที่สะอาด
อืม
นะครับ
ควรเป็นสิทธิ์ของเรา
ควรเป็นสิทธิ์ใช่ครับ
ใช่ไหมคะควรเป็นสิทธิ์ของเราที่ฉันจะหายใจสะอาด
ใช่ใช่ใช่
อากาศดีๆเข้าไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากแนวคิดที่ว่าเราควรจะมีสิทธิ์ได้หายใจอากาศสะอาดเนี่ย
ค่ะ
จึงเกิดการทำงานที่มองว่าจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างรอบด้านได้ยังไง
ค่ะ
อย่างที่เราเพิ่งจะตื่นตัวกันเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เพราะว่าเรามีเครื่องมือนะครับเรามีแอปที่เราดูได้ว่าสถานการณ์อากาศเป็นยังไง
ค่ะ อ่าในการตรวจ ค่ะ
ตรงนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นของความตื่นตัว
อืม
ของหลายๆคนที่มาเรียกร้องสิทธิ์ คราวนี้การเรียกร้องสิทธิ์ที่สำคัญอันหนึ่งคือสิทธิ์ที่จะให้มีการแก้ไขปัญหา
ค่ะ อืม
และสิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้อง โดยเฉพาะของกลุ่มเปราะบาง
ค่ะ อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นตรง สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้มันมีความจำเป็นที่ก็ต้องเกิดการทำงานที่เข้าใจปัญหาภาพรวมทั้งหมด
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ค้นพบนะครับก็คือพบว่าปัญหาของมันเนี่ยเรามีหน่วยงานเรามีกฎหมายอื่นๆอยู่เยอะแยะ
อืม
แต่มันกระจัดกระจาย
ค่ะ
เราก็เลยต้องมาแก้กฎหมาย แล้วเกิดกฎหมายฉบับใหม่ขึ้นมาเพื่อบูรณาการทุกทุกส่วนเข้าด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ โรคที่มันเกิดมาจากฝุ่นพิษหรือมลพิษนี่มันมีโรคอะไรบ้างคะที่เราเป็นๆกัน
ระดับโลกเนี่ยมีผู้เสียชีวิตประมาณ แปด ล้านคนจากมลพิษทางอากาศ
โอ้เหรอคะ
ครับส่วน
แปดล้าน
ส่วนในประเทศไทยเนี่ยก็มีการประมาณว่าปีละ สามหมื่น คน
โอ้
นะครับถ้าถ้าเทียบว่า สามหมื่น คนนี้เยอะแค่ไหนก็คือโควิด สาม ปีเนี่ยเราเสียชีวิตเฉลี่ยปีละหมื่นคนนะครับ
อ๋อ
สามหมื่น คน สามปี เพราะเพราะฉะนั้น
แต่นี่ปีละ สามหมื่น
ใช่ครับปีละสามหมื่น
โอ้เยอะมากเป็นอะไรคะ หลายคนบอกฉันก็สูดอากาศเข้าไปอยู่มาตายได้ยังไง มันไม่เห็นจะน่าจะเกี่ยวข้องอะไรเลย
ผลกระทบจากอากาศก็คือมันสัมพันธ์กับโรคอื่น
อ๋อ
นะครับ อย่างเช่นว่าการเสียชีวิตจากเส้นเลือดสมองตีบ หรือว่าเส้นเลือดหัวใจตีบแล้วเสียชีวิตเนี่ยครับ
อ่าฮะ
บางทีเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าการมีมลพิษทางอากาศเนี่ยมันกระตุ้น
อ๋อ
ให้โรคกำเริบและเสียชีวิต ถ้าเรามองให้รอบด้านนะครับ
ค่ะ
การเกิดผลกระทบจากมลพิษทางอากาศเนี่ยเกิดได้ทั้งเฉียบพลันอย่างที่กล่าวถึงไปแล้ว
อืม
เรื่องโรคเส้นเลือดสมองเส้นเลือดหัวใจ
ค่ะ
หรือหอบหืดที่กำเริบขึ้นมา
อืม
ปัญหาโรคเรื้อรัง อย่างเช่นโรคมะเร็งที่เรารู้จักกัน หรือแม้แต่เบาหวาน
มลพิษก็ก่อให้เกิดมะเร็ง
ใช่ครับ หรือแม้แต่เบาหวานตอนนี้มีการค้นพบมากขึ้นนะครับว่าเบาหวานเองเนี่ยแหละเกิดจากมลพิษทางอากาศด้วย เพราะว่ามลพิษทางอากาศนะครับ โดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเข้าไปไม่ใช่แค่ทำให้เหมือนกับเราสูดฝุ่น ที่ทำให้หายใจลำบากหรือว่ามีการไอมีอาการแพ้เท่านั้น
อืม
แต่มันซึมเข้าไปในกระแสเลือดได้เลย
ค่ะ โอ
เพราะด้วยขนาดข้องมลพิษที่มันเล็กมาก
มันเล็กมากอ่า
มันก็เลยซึมเข้าไปในกระแสเลือดครับ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่มันอยู่ในตัวของมันเนี่ยครับ ก็คือแกนกลางเนี่ยเป็นเป็นละอองถ่านเนาะ เป็นคาร์บอนเล็กๆนะครับ
อ่ะค่ะ
มันก็เลยดูดซึมเอาสารพิษต่างๆเข้าไป พอมันซึมเข้าไปในกระแสเลือดกระจายไปทั่วตัว มันทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย
อื
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอักเสบเนี่ยมันก็เลยไปรบกวนการเผาผลาญ
มค่ะ อ
รวมถึงการเผาผืลาญน้ำตาลด้วย
ม
จึงเป็นสาเหตุของเบาหวาน
อ๋อทำให้เป็นเบาหวานประเภท ประเภทสอง
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันต่อว่าในสาระสำคัญจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราจะได้เตรียมพร้อมที่จะรองรับกฎหมายฉบับใหม่ได้อย่างไรบ้าง พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการชีวิตชีวากันต่อ
ครับ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา